AEC เนี่ยพอไปร่วมทุนกับไทยสมายบัสซึ่งเป็นคนที่จะมาซื้อรถบัสไฟฟ้าจากในกลุ่ม EA
อืม
มันจึงเหมือนเป็นพันธมิตรกันในเชิงการทำธุรกิจ
ครับ
นะคะไม่ได้เป็นลักษณะของการที่จะเข้ามาถือหุ้น
อืม
ปีหน้าต้องกำไรแล้วค่ะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยแผนที่เป็นต้นปี 2023 ของพี่จะไม่สำเร็จ
อืม
ถือว่าเป็น challenge อันหนึ่งในชีวิตนะคะจากเดิมที่เราก็คิดว่าเราจะ
อืม
อีกไม่กี่ปีก็เกษียณแล้วเราก็อาจจะใช้ชีวิต ตามเป้าหมายเบาๆของเราก็กลายเป็นเป้าหมายใหญ่ขึ้นมานะคะ
ครับ อืม
ในวันที่ก้าวเข้ามาที่นี่เนี่ยก็ได้เห็น ความตั้งใจของทีม management ของพนักงานแม้ว่าเราจะเหลือกันอยู่สักประมาณแค่70ชีวิตแต่ว่าแต่ละคนก็ยังคงมีไม่ได้ถอดใจแล้วก็รอว่าเมื่อไหร่เราถึงจะสามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะคะจุดอ่อนต่างๆที่เคยมีเรื่องของการระมัดระวังความเสี่ยงเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลของเราเตรียมคนของเราลดค่าใช้จ่าย
ครับ อืม
ปรับปรุงระบบ IT อะไรต่างๆก็เป็นสิ่งซึ่งเราก็พยายามทำกันเป็นคณะนะคะเป็นองค์คณะช่วยกันอยู่หลายคน
อืม
พอหลังจากที่เพิ่มทุนเข้ามาแล้วเนี่ย ตัวฐานทุนมันก็จะใหญ่ขึ้นแต่ขณะเดียวกันเราเพิ่มทุนในราคาที่มันต่ำกว่ามูลค่าที่ตราไว้หรือต่ำกว่าพาในทางบัญชีมันจะเกิดส่วนต่ำมูลค่าหุ้นเดิมเขาก็มีส่วนต่ำมูลค่าหุ้นเยอะอยู่แล้วพอเราเพิ่มทุนอีกรอบนึงส่วนต่ำมูลค่าหุ้นมันก็เพิ่มเข้ามาอีก
ครับ ครับ
นะคะมันก็เลยไปสร้างปัญหาจนทำให้ AEC เนี่ยติด C ตั้งแต่เมื่อกลางปีที่แล้ว
อืม
ด้วยเหตุนี้เลย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะทำเพื่อให้มีการปรับตัวเลขแล้วก็ลดปัญหานี้ได้เนี่ยก็คือการลดทุนซึ่งขั้นตอนของมันก็คือว่า ตามกฎหมายมันจะบอกว่าเวลาลดทุนเนี่ยต้องเอาไอ้ตัวกำไรสะสมที่มันมีอยู่เนี่ยเอามาล้างก่อนนะคะเรามีทุนสำรองตามกฎหมายเรามีอะไรที่มันเป็นบวกอยู่เนี่ยเราก็เอามาล้างขาดทุนสะสมก่อน
อืม ครับผม ครับ อืม ครับ
พอเสร็จปุ๊บเราก็รวมหุ้นนะคะรวมหุ้นจาก5หุ้นเป็น1หุ้นมันก็จะทำให้พามันเปลี่ยนนะจาก1บาทเนี่ยเป็น5บาทพอเสร็จปุ๊บเราก็ลดพา
อืม
จาก5บาทกลับไปเหลือ1บาท นะคะมันก็จะทำให้ไอ้ตัวส่วนต่ำมูลค่าหุ้นเนี่ยมันถูกล้างออกไป
อืม
พอหลังจากล้างตรงนี้เบ็ดเสร็จเนี่ยส่วนต่ำมูลค่าหุ้นมันจะหายไปทั้งหมด
ครับ
แล้วมันจะเกิดเป็นส่วนเกินขึ้นมานิดหน่อยประมาณสัก200กว่าล้านได้มันเป็นการโอนไอ้ตัวส่วนต่ำมูลค่าหุ้นนะคะมาล้างตัวขาดทุนสะสมด้วยล้างหมดเลยค่ะเราจะเพิ่มทุนเสร็จสิ้นกระบวนการเนี่ยตอนปลายเดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็คิดว่าไปจดทะเบียนเพิ่มทุนให้เสร็จก่อนก็ประมาณสักไม่เกินสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมพอหลังจากนั้นก็จะไปจดทะเบียนลดทุนนะคะ
อืม ครับ
ขั้นตอนการลดทุนมันจะใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์นะตรงส่วนของ2สัปดาห์ขอโทษค่ะ2เดือน
อืม
ตรง2เดือนนั้นเนี่ยมันจะมี process ที่ ต้องเดินตามกฎหมายอะไรต่างๆก็ว่ากันไปการออกประกาศการให้เจ้าหนี้เข้ามาแสดงสิทธิ์อะไรต่างๆนะคะ
ครับ
2 เดือนก็คือประมาณเดือน9นะคะเดือนกันยาแล้วก็ไปจดทะเบียนให้เรียบร้อยภายในสักไม่เกินเดือนตุลา ตัวเลขทุกอย่างมันก็จะออกมาหมดครบนะคะแล้วก็น่าจะยื่นขอปลด
ครับ
C ได้ ค่ะ
ภายในช่วง
ภายในช่วงเดือนปลายเดือนตุลาประมาณนั้นค่ะ โจทย์ที่ยากเนี่ยก็คือเรื่อง future business นะคะ การเข้าไปทำธุรกิจ e-bus เนี่ย แน่นอนมันไม่ใช่ธุรกิจหลักทรัพย์ที่ เคยทำกันอยู่ เพราะงั้นเราต้องพึ่งพิงเขา อันนี้เป็นความจริงที่เราต้องยอมรับ ดังนั้นการที่ AEC จะเข้าไปถือหุ้น 100% ในผู้ประกอบการเดินรถ
อืม
โดยสารเนี่ย
ครับ
มันจึงเป็นไปได้ยาก
อืม
นะคะดังนั้นโมเดลที่เรา agree ร่วมกันกับ partner ของเราเนี่ยก็คือเราร่วมทุนกัน นะคะคนละเซซะว่าคนละครึ่งนะคะเขาก็รับผิดชอบในเรื่องของการบริหารจัดการรถบัสสายการเดินรถพนักงานขับรถศูนย์ซ่อมบำรุงอะไรต่างๆนะคะส่วนเราเองเนี่ยเราก็ดูแลเรื่องของการบริหารจัดการทางด้านการเงิน 11 สายการเดินรถที่เขามีอยู่ในมือเนี่ยเขาก็จะค่อยๆทยอยไป
ครับ
มันน่าจะได้เริ่มเห็นผลประกอบการที่ดีขึ้นเนี่ยสักช่วงปลายปีนี้นะคะเพราะตอนนี้เรา
อืม
พูดคุยเจรจาแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปถือหุ้นกว่าจะเสร็จก็น่าจะสักประมาณเดือนกรกฎานะคะเพราะงั้นมันจะสะท้อนเข้ามาในงบการเงินของ
ครับ
AEC สักช่วงปลายปี การทำธุรกิจรถบัสโดยสารเนี่ยมันเป็นปลายน้ำของสาย EV ที่ EA ดูแลอยู่ EA มีต้นทางมาจากการเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าพอผลิตไฟฟ้าแล้วก็ไปผลิตแบตเตอรี่แล้วก็มีสถานีชาร์จที่เอาไฟฟ้ามาขายให้ผู้ใช้นะคะแล้วก็ไปผลิต รถยนต์ไฟฟ้าโดยใช้แบตเตอรี่ของตัวเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นตัว AEC เนี่ยพอไปร่วมทุนกับไทยสมายบัสซึ่งเป็นคนที่จะมาซื้อรถบัสไฟฟ้าจากในกลุ่ม EA
อืม
มันจึงเหมือนเป็นพันธมิตรกันในเชิงการทำธุรกิจ
ครับ
นะคะไม่ได้เป็นลักษณะของการที่จะเข้ามาถือหุ้นนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าด้วยกลยุทธ์ในการทำธุรกิจของ EA เองเนี่ยค่ะ ปกติจะไม่ลงมา ในระดับ retail นะคะเพราะว่ามันไม่ได้
อืม
matter เมื่อเทียบกับ
ครับ
รายได้รวมหรือว่าผลประกอบการรวมของทาง
อืม
EA เขานะคะเขาก็จะไปเน้นทำอะไรที่มันเป็นกอบเป็นกำเพราะงั้นแน่นอนว่า
อืม อือฮึ
ถ้าไทยสมายบัสโตหรือมีกลุ่มอื่นที่ทำ e-bus เนี่ยสนใจนะคะแล้วสามารถที่จะสร้าง volume ให้กับโรงงานที่ผลิต รถยนต์ไฟฟ้าหรือรถบัสไฟฟ้าของกลุ่ม EA ได้อันนั้นต่างหากคือจุดที่เป็นเป้าหมายหลักของ EA
อืม
เมื่อ EA ขายรถบัสขายแบต EA ไม่ลงมาทำรถโดยสารนะคะ
อืม
ข้อดีของการทำธุรกิจเป็นโฮลดิ้งเนี่ยมันคือเราสามารถแบ่งแยกการบริหารจัดการออกจากกัน สามารถบริหารจัดการความเสี่ยงได้ ตัวธุรกิจหลักทรัพย์เองเนี่ยเราจะยังคง maintain เอาไว้นะคะ เพราะว่ามันก็มี value ในตัวของมันเอง เพียงแต่เราต้องหา way ในการเดินให้มันเหมาะสมกับการเป็นน้องจิ๋วท้ายตารางของเรานะคะ เช่นการลด cost เอง หรือว่าการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วย พี่มองว่าธุรกิจหลักทรัพย์เนี่ยในอนาคตเนี่ย contribution หรือว่าส่วนแบ่งรายได้ที่จะเข้ามาที่กลุ่มเนี่ยอาจจะมีสัดส่วนสักไม่ถึง 50 นะคะ ในใจพี่ยังมองว่าสัก 30% ด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะงั้นเนี่ยก้อนใหญ่เนี่ยมันก็จะมาจากธุรกิจใหม่ ธุรกิจใหม่เนี่ยก็ในวันนี้เนี่ยเท่าที่เราเห็นอย่างชัดเจนคือตัว e-bus นะคะผ่านไทยสมายบัสซึ่งเขาก็เป็นโฮลดิ้งเหมือนกันนะเขาก็มีบริษัทย่อยของเขา แต่เราเข้าไปถือได้แค่ 49 เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะช่วยแค่ทำให้ผลประกอบการของ AEC โดยรวมเนี่ยดีขึ้น แต่ไม่สามารถใช้เป็นบริษัทแกนตามเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์ได้ เราจึงต้องมีบริษัทอื่นอีกในอนาคต หรือไม่ก็ต้องขยับไทยสมายบัสเนี่ยให้ขึ้นมาเป็นแกน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ partner ว่าเขาอนุญาตให้เราทำได้แค่ไหนนะดังนั้นพี่ก็เลยมองว่าเป้าหมายของเราคือสักประมาณ 30 เป็นหลักทรัพย์กับ 70 เนี่ยเป็นอื่นๆ ส่วนอื่นๆเนี่ยตีซะว่าวันนี้ยังไม่เห็นอะไร เอาเป็นไทยสมายบัสไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าคืบได้ก็ค่อยว่ากัน แต่ถ้ามี opportunity อื่นที่เราเริ่มคุยและเริ่มศึกษาแล้ว ถ้ามันเดินหน้าไปได้ด้วยดี เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนอีกนะคะ ซึ่งเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นครั้งใหญ่ที่จะทำให้ตัวฐานของผลประกอบการของ AEC โดยรวมเนี่ยมันแข็งแรงพอที่เราจะขยับเป็นโฮลดิ้งได้เต็มรูปแบบ ปีหน้าต้องกำไรแล้วค่ะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยแผนที่เป็นต้นปี 2023 ของพี่จะไม่สำเร็จ วันหนึ่งที่ AEC แข็งแรงขึ้นกว่านี้เนี่ยเชื่อว่าผลตอบแทนที่ผู้ถือหุ้นจะได้รับเนี่ยมันไม่ใช่แค่ capital gain จากราคาหุ้นที่มันปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็สะท้อน future ของบริษัท แต่มันคงรวมไปถึงเรื่องของเงินปันผลด้วยนะคะ ซึ่งก็ปีนี้ยังไม่ได้ ก็พยายามที่จะสร้างผลประกอบการให้มันแข็งแรงกลับขึ้นมาในปีหน้าๆนะคะ ก็หวังว่าจะได้มีโอกาสทำให้ท่านผู้ถือหุ้นได้ผลตอบแทนที่มั่นคง